แล้วก็รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ครับ
แล้วก็ไปหาไปรักษาโรงพยาบาลอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยดีขึ้นแล้ว
อืม อืม
ช่วงหลังก็เลยมา บริโภคอาหารเสริมเนี่ยฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็รู้สึกดีขึ้นคือเป็นกระบวนการ
ครับ ครับ
food matrix ที่ซึ่งได้รับรางวัลโนเบลในปี 1999 เลยครับ
อืม อืม ครับไปเจอยังไงฮะพุทธมัทริก
มีคนแนะนำมานะมีเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ติดต่อทางเว็บไซต์กันมาเรื่อยๆครับ
อืม ครับอันนี้ต้องย้อนไปสัก10 ปีใช่ไหมฮะ
10 ปีที่ผ่านมา10 ปีฮะ
10 ปีพัฒนาการไปยังไงฮะ10
8ปี
ปี
10 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าบริษัท เติบโตและก้าวหน้าไปมากครับเพราะว่าบริษัทก็คำนึงถึงหลักการบริหารของการทำงานอย่างถูกต้องแล้วเราก็โฟกัสในส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญของการบริหารงาน
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับก็คือในส่วนของการทำงานว่าเราจะทำงานยังไงบ้าง
ครับ
แล้วเรามี concept วิธีคิดยังไงบ้างเรามีกลยุทธ์ของการทำงานตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วก็เราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนตรงนี้ครับ
อืม
ก็ทำให้การทำงานของบริษัทก้าวหน้าไปได้ดีนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเราเข้าใจในเรื่องของปรัชญาของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีปรัชญาและมีแนวความคิดยังไงบ้างนะครับในส่วนนี้ครับคือ
ครับ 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 ครับ
ในนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ผมก็มี ปณิธานตั้งใจแน่วแน่มุ่งมั่นนะว่าอยากจะทำให้ผู้คนในเครือข่ายของเราเนี่ยสำเร็จนะครับ
อืม อืม
มีสุขภาพที่ดีมีความมั่นคงทางการเงินนะครับแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากบุคคลทั่วไปนะครับก็คือในส่วนนี้ทำให้
ครับ ครับ ครับ
ส่งต่อความมอบความสำเร็จสิ่งนี้ไปสู่จากคนกลุ่มหนึ่งไปสู่คนกลุ่มหนึ่งไปสู่คนกลุ่มหนึ่งนะครับในเครือข่ายของเราตรงนี้ครับ
ครับเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยดูจากโปรไฟล์ของสปอตอนเองโปรไฟล์ของคุณนพดลเองเนี่ย
ครับ
เห็นว่ามีความเชี่ยวชาญเรื่องของต่างประเทศ
ครับฮะครับฮะ
ใช่ไหมฮะตรงนั้น
ครับ
เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งไหมที่ตัดสินใจมาทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ คือก่อนที่ผมจะมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยเคยไปทำตลาดในต่างประเทศนะครับแต่ก็ไม่ใกล้ๆใกล้ๆนะฮะก็คือในอาเซียนของเราไปทำอยู่ที่บรูไนที่สิงคโปร์ที่มาเลเซียเนี่ยฮะ
อืม ฮะ ครับ ฮะ
ก็จะไปเรื่อยเมื่อก่อนนี้เป็น exporter เป็นผู้นำเข้าเป็นทั้งผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ส่งออกด้วย
อ๋อ ผู้ส่งออก
ในเวลาเดียวกันนะครับแล้วเราก็เปิด
ฮะ
store ของเราเองในต่างประเทศด้วยตอนนั้นฮะที่นั่นใน
ครับ ทำอยู่กี่ปีครับตอนนั้น
ทำอยู่ตอนนั้นประมาณ10ที่บรูไนประมาณ12 ปีครับครับ
อืม
ก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ ระหว่างประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน
ฮะ
อยู่เรื่อยๆนะครับ
ฮะ
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่เข้ามาอยู่ในธุรกิจตัวนี้เป็นตอนนั้นเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้สะสมในเรื่องของวิธีคิดแนวความคิดในการทำงานในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆอะไรฮะ
อืม อืม อ่า
ในสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆตรงนี้ครับ
ครับ ในเรื่องของแนวคิดประสบการณ์นะครับทำให้ก่อเกิดเป็นสปอตอน
ครับครับ
นะครับก่อเกิดเป็นอารากอนในปัจจุบัน
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ สิ่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งของ องค์กร
ครับ
นะครับผมต้องบอกระบบ
ครับ
training ใช่ไหมระบบ
ครับครับครับ
IT รูปแบบ ซึ่งแตกต่างจากขายตรงโดยทั่วไป
ครับ ครับ
จุดเด่นของ องค์กรที่ผ่านมาถ้าหากว่าให้คุณนพดล แยกออกมาเป็นข้อๆเนี่ยจะได้สัก กี่ข้อ
ครับความจริงเรามีจุดเด่นหลาย ๆ ตัวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของในระบบธุรกิจเครือข่ายของเราเนี่ยนอกจากมี
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็น outstanding product ที่ได้รับที่ได้
คือสินค้าเนี่ยแน่นอนได้รับการยอมรับอยู่แล้วฮะ
นะครับ เรามีระบบ IT นอกจากมีระบบ
ฮะ
IT ที่มีการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องต่อเวลาเป็น10 ปีแล้วพัฒนาตลอด เรายังมีระบบ
ครับ
training นะครับระบบแล้วก็เราเรียกของเราว่า
เทรนนิ่ง
Aragon Business School ก็คือในนั้นก็คือจะสอนให้คนเข้าสู่โรงเรียนเข้าสู่กระบวนการของการเรียนรู้นะครับให้สอนให้เขาทำธุรกิจเป็นสอนให้เขาว่าจะ
ฮะ เป็น
หลังจากที่ทำธุรกิจเป็นแล้วเขาจะส่งมอบความสำเร็จนั้นให้คนในเครือข่ายได้อย่างไรตัวนี้ครับซึ่งเป็นจุดเด่นขององค์กร
ครับ
เป็นจุดเด่นของบริษัทอารากอนของเราที่เตรียม
ฮะ
เรื่องการศึกษานะครับผู้นำขององค์กรของบริษัทเนี่ยก็จะมีและโดดเด่นมากครับ
ครับ อืม ฮะ
โดยเฉพาะมีผู้ที่อยู่ในเครือข่ายของเราในองค์กรของอารากอนของเราเนี่ยฮะเขาท่านทุกท่านจะมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้นะครับแล้วก็ทางบริษัทก็ให้การสนับสนุนต่อเนื่องอย่างต่อเวลานะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งในจุดนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยยั่งยืนและมั่นคงนะครับเพราะธุรกิจที่อาศัย
อืม
knowledge base เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน
อืม อืม
ที่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน
อืม
ไม่ใช่วูบวาบไปทำนองนั้นนะ
นะอันนี้ถือว่าเป็น Network Marketing
ครับ
ของอารากอนนี่ต่างจาก ขายตรงอื่นๆไหมต่างไหม
ก็เราก็ จะมีความโดดเด่นทางด้านนี้ว่าเราจะมี ความเชี่ยวชาญในเรื่องของระบบการศึกษา
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเรายังมีความโดดเด่นในเรื่องของเครือข่ายต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เปิดเครือข่ายต่างประเทศแล้วตอนนี้ก็
อืม
อีก4ประเทศคือในสิงคโปร์ในมาเลเซีย
สี่ประเทศคือ ครับ
ใน ประเทศกัมพูชาและในลาวนะครับ
กัมพูชา อืม
ก็เชิญผู้ใหญ่ในลาว ระดับ ผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาเปิดงานด้วยครับ
ครับ คืออันนั้นเป็น สปอร์ตรอนอารากอนเอง ไปลงทุนเอง
ไปลงทุนเองนะครับเราจะลงทุนในอาเซียนทั้งหมดเลยตอนนี้คือ
ครับ
เป้าหมายของผมก็คือใน2ปีนี้
ฮะ
จะเปิดให้ทั้ง10ประเทศในอาเซียนให้หมดเลย
ให้ครบเลย
ตอนนี้เราเปิด4ประเทศแล้วเหลือ5 ประเทศก็
ครับ
ภายใน2ไม่เกินกลางปี 2555 56 นะครับเราก็จะเปิดทั้ง
ครับ
10 ประเทศ ซึ่งตอนนี้พอ 10 ประเทศตอนนี้มันมี ประชากรอาเซียนประมาณ 600 ล้านคนนะครับแล้วก็ปี
อืม
2558 เนี่ยหรือ 2015 เนี่ยก็คืออาเซียนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ รวมไปหนึ่ง
รวมเป็นหนึ่งกัน
รวมไปหนึ่ง
แล้วก็เป็น one community เป็น one vision นะครับ
ฮะ ครับ
ก็คือใน community ของอาเซียนเนี่ย
ครับ
ก็คือจะมีความแตกต่างเฉพาะเชื้อชาติกับศาสนาท่านเอง
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ในส่วนของอื่นในส่วนอื่นเนี่ยมันจะเหมือนเป็นส่วนเดียวกันหมดนะครับ
ฮะ อัน นั้น
ซึ่งเลยทางบริษัทเนี่ยก็เห็นความสำคัญในเนี้ย
ครับ
ก็เลยเตรียมพร้อมที่จะไปเปิดในต่างเตรียมพร้อมทุกอย่างในพื้นฐานที่จะไปเปิดในต่างประเทศนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าได้รับการตอบรับจาก 4 ประเทศมาได้ดีมากอะไรดีครับฮะ
ได้ดี ฮะ ลาวก็จะเป็นประเทศสุดท้าย
อันนี้เปิดแล้วฮะที่ลาวแต่จะไปเปิดเป็น
เปิดแล้วฮะ
grand opening
อ่าฮะ
ในวันที่ 30เนี่ยครับ